เอ็มมุกฟาย Movie Insight
Trick or treat.
Oh.
ไง ผมชักกี้ เล่นกันไหม
โอ้ยเธอน่ารักมากเลย
ชัคกี้ทีวีซีรีส์ สวัสดีครับ พบกับ เอ็ม มุกฟาย Movie Insight วันนี้เรามาต่อกันที่ Chucky TV Series ตอนที่ 2 กันเลยนะครับ เปิดหัวเรื่องมาเราได้เห็นชาลส์ลีเรย์หรือชัคกี้สมัยเด็กๆ เขาได้รับแอปเปิลมาจากวันฮาโลวีน แต่ทว่าในผลของแอปเปิลนั้นมีคนเอาใบมีดโกนแอบยัดเข้าไปข้างใน ชัคกี้จึงสังเกตเห็น แต่ด้วยความโรคจิตของเขา ชัคกี้จึงกัดเข้าไปอย่างเต็มคำ กลับมาในช่วงเวลาปัจจุบัน ลุงของเจคไปส่งเจคและจูเนียร์ที่โรงเรียน เจคได้เจอกับโอลิเวอร์เฮเดนเพื่อนที่ชอบแกล้งเจคได้ชวนเขาไปที่งานปาร์ตี้ฮาโลวีนที่บ้านของโอลิเวอร์ ขณะเดียวกันที่บ้านลุงของเจคป้าแม่บ้านกำลังทำความสะอาดอยู่ เจ้าชักกี้มันแกล้งป้า มันปัดแจกันแก้วแตก และป้าแม่บ้านสังเกตเห็นคราบสกปรกที่แก้มของชักกี้ แกเลยเอาสเปรย์แอลกอฮอล์ฉีดฆ่าเชื้อทำความสะอาด ขณะที่ป้าแม่บ้านอบจานและมีดอยู่ เจ้าชักกี้มันก็วิ่งไปชน ผลักจนป้าล้ม หัวเสียบมีดตายสยอง เมื่อเจคและจูเนียร์กลับมาที่บ้าน ก็พบศพแม่บ้านที่ห้องครัว เจครู้ทันทีว่ามันเป็นผลงานของเจ้าชักกี้ มันก็ตีเนียนตอบว่ามันไม่ได้เป็นคนทำ ในคืนนั้นลุงและป้าของเจคกำลังคุยว่าที่ป้าแม่บ้านตายเป็นฆาตกรรมหรืออุบัติเหตุ จูเนียร์ก็แอบเข้าไปในห้องเจคและเห็นโน้ตบุ๊กเปิดเฟซบุ๊กที่มีข้อมูลของเยเล็กซี่แฟนของเขาอยู่ เจคก็เข้ามาพอดีและบอกให้จูเนียร์ออกไปจากห้องเขา พอจูเนียร์ออกไป เขาก็ได้ยินเสียงโครมครามในห้องของเจค เจ้าชักกี้มันต่อยเบ้าตาเจค ขณะเดียวกันที่บ้านของเยเล็กซี่ น้องสาวของเธอแคโรไลน์กำลังวาดรูปใบหน้าของเจ้าชักกี้ เธอหลงรักมันตั้งแต่ที่เจคนำไปแสดงบนเวทีที่โรงเรียน และคืนแห่งวันฮาโลวีนคืนนี้มีเรื่องสนุกรอพวกเขาอยู่แน่ ลุงและป้าของเจคชมเจคว่าเจคแต่งหน้าฮาโลวีนรอยช้ำใต้ตาได้สมจริงมาก ก็ใช่นะสิครับ ไอ้เจ้าชักกี้มันต่อยเบ้าตาซะขนาดนั้น พอเจคกลับไปที่ห้องเขา เจ้าชักกี้มันไม่ได้อยู่ในห้องแล้ว มันหายไป บนท้องถนนค่ำคืนวันฮาโลวีน อีชักกี้แต่งตัวได้น่ารักมาก มันเอาหน้ากากฮัลโหลคิตตี้มาใส่ บอกเลยนะครับ ฉากนี้ผมชอบมาก มีทั้งความน่ารักความกวนตีน ฉากนี้ผมให้100 คะแนนครับ น่ารักมากจริงๆ ชักกี้ลุคนี้
Trick or treat!
Oh.
ไง ผมชัคกี้ เล่นกันไหม
โอ้ยเธอน่ารักมากเลย
เจ้าชักกี้ในคราบคิตตี้สุดน่ารักก็เดินเตาะแตะไปขอลูกอมคุณป้า และถามว่าบ้านหลังใหญ่ๆที่จัดงานปาร์ตี้ของพวกวัยรุ่นอยู่หลังไหน คุณป้าก็บอกทางเสร็จสรรพ เจ้าชักกี้ก็เลยให้แอปเปิลเป็นของตอบแทน แต่ทว่าข้างในนั้นมันมีใบมีดโกนซ่อนอยู่ โดยที่ป้าเองก็ไม่รู้ ที่งานปาร์ตี้เจคได้เข้ามาถามหาชักกี้ เจคก็โดนโอลิเวอร์และเพื่อนแกล้งเขา โดยจับเขาขังไว้ในห้องมืดกับเดวอนเด็กหนุ่มที่เขาแอบชอบ ขณะที่จูเนียร์และเล็กซี่กำลังจูจีนัวเนียกันอยู่บนเตียง เจ้าชักกี้มันแอบอยู่ใต้เตียงกับมีดที่แหลมคม มันแทงทะลุเตียงแต่พลาดทุกดอก เอ้ยจะบ้าตาย เจคและเดวอนถูกปล่อยมาจากห้องมืดเพื่อให้ออกมาดูการแสดงสุดพิเศษจากยายเล็กซี่ พอเจคได้เห็นยายเล็กซี่ เขาก็โกรธขึ้นมาทันที เพราะว่ายายเล็กซี่แต่งตัวเหมือนพ่อของเจคและทำท่าล้อเลียนพ่อของเจคขณะที่ถูกไฟช็อตตาย ใช่ครับ เพื่อนๆทุกคนรวมหัวแกล้งเจคโดยเฉพาะยายเล็กซี่ แม้กระทั่งจูเนียร์ลูกพี่ลูกน้องเอง ยังคิดไม่ถึงว่าเยเล็กซี่จะแกล้งทำร้ายจิตใจเจคได้ถึงขนาดนี้ แล้วเยป้าที่ได้รับแอปเปิลจากเจ้าชักกี้ที่มีใบมีดโกนอยู่ข้างในล่ะ เลือดกกปากสิครับ ป้าแกแจ้งความเพราะแกดันไปกินแอปเปิลลูกนั้น และบอกลักษณะของเจ้าเด็กผมแดงตัวเล็กๆใส่หน้ากากคิตตี้ให้กับตำรวจฟัง และยังบอกอีกว่าบนเสื้อเอี้ยมของเด็กที่ให้แอปเปิลแกนั้น มันเขียนว่า Good Guy หลังงานปาร์ตี้น้องสาวของเยเล็กซี่เล่นเกมอยู่ แต่เจ้าชักกี้มันอยู่ข้างหลังเยเล็กซี่ พร้อมที่จะกระซวกเธอ เจคห้ามเจ้าชักกี้ไว้ได้ทันซะก่อน พอเจคกลับมาที่บ้าน เจ้าชักกี้มันก็คุยกับเจค มันบอกว่าคนบางคนมันก็สมควรจะตาย จะสู้หรือไม่สู้ จะอยู่อย่างโดนแกล้งแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหน มันยังบอกเจคอีกว่ามันนี่แหละคือเพื่อนแท้ตัวจริงบนโลกใบนี้ มันมอบมีดให้กับเจค มันพยายามจะส่งต่อความชั่วร้ายให้กับเจค และซีรีส์ก็จบลงในตอนที่ 2 และนี่คือชักกี้ซีรีส์ EP 2 นะครับ เนื้อเรื่องเริ่มจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ ยังมีตัวละครที่สำคัญยังไม่ได้โผล่มา ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ไว้ติดตามเนื้อเรื่องกันในตอนต่อไปสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่กับ เอ็ม มุกฟาย Movie Insight สวัสดีครับ ชักกี้ทีวีซีรีส์
เอ็มมุกฟาย Movie Insight.